สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับเอ่อคุณแก้มครับผมอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสถิติเกี่ยวกับการเข้าชมเว็บไซต์ของบริษัทของเราจะได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
มีอะไรเหรอแก้ม
ก็บอสนะสิอยากทราบสถิติเกี่ยวกับเว็บของเราอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่ยากหรอกถ้างั้นอ่ะใช้ Google Analytics สิ ง่ายดีนะ
แล้ว Google Analytics มันเป็นแบบไหนล่ะ
Google Analytics คือตัวเก็บสถิติเกี่ยวกับผู้เข้าชมเว็บไซต์ เพื่อให้ธุรกิจทราบถึงพฤติกรรมของคนที่เข้าชมเว็บไซต์ ซึ่งจะช่วยให้มีข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อนำมาประมวลถึงประสิทธิภาพด้านการตลาดของธุรกิจว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้กำหนดแผนการในอนาคตของธุรกิจได้อีกด้วย
อ๋อ ขอบคุณนะ
แล้วคุณล่ะ
แล้วคุณล่ะ ใช้ Google Analytics แล้วหรือยัง
ใช้ Google Analytics แล้วหรือยัง